หลายจุดหลายพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีโอกาสนะที่จะใช้อาวุธในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้นะครับยังคงเป็นไปตาม แผนการเผชิญเหตุนะเฉพาะพื้นที่นะครับหลักๆก็เพื่อต้องการให้ เจตนาใช้อาวุธนะ ที่กระทำต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ย นะ จำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กำลังนะครับ ซึ่ง โดยสรุปก็คือการตอบโต้ของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆนะครับ ต่อเป้าหมายที่มีเจตนานะที่จะคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับ สำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล แล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติม นะ เข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงมีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิกัดนะครับการใช้อาวุธระยะไกล มายังพื้นที่ตอนในนะครับครอบคลุมพื้นที่ใกล้ สนามบิน บุรีรัมย์นะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราสาทนะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึงสามสิบกิโลเมตรนะครับและนี้สำหรับบรรยากาศแล้วก็ท่าทีของกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากัมพูชาเองเนี่ยมักจะละเมิดในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแอบใช้ทุ่นระเบิดนะครับ ในบริเวณพื้นที่ชายแดนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้น จะต้องใช้หรือจะต้อง เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้อง ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็จากพื้นจากภารกิจในเรื่องของการการเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในพื้นที่นะครับรวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับทั้งนี้นะครับ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้ กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบ จากทุ่นระเบิดเหล่านั้นนะครับ ต่อมาก็เรื่องการปฏิบัตินะที่สำคัญในห้วงเย็นเมื่อวานนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็ คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการ เร่งอพยพนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สองเองได้มีการประสานกับทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะดำเนินการอพยพนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อมาสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงกลางดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีการยิงและเกิดการปะทะในหลายพื้นที่นะหลายจุดจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเริ่มมีการปะทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ ช่วงห้านาฬิกา ของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับคือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามาจนเป็นเหตุให้กำลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับและยังพบหลักฐานว่า ทาง ทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิดพื้นที่การปะทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับได้แก่พื้นที่ช่องอานม้านะครับห้วยตามาเลีย พื้นที่ปราสาทคณา พื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมือง นะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับที่โจมตีหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นฐานทหาร แล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆรวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศ ในการ ปล่อยนะครับอาวุธนะครับเพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองหลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับกรณีการใช้ อาวุธสนับสนุนจากกองทัพอากาศนะครับขอเน้นย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศของฝ่ายไทยนั้นเป็นการปฏิบัติต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับซึ่งสามารถจำกัดวง สามารถจำกัดขอบเขตความเสียหายได้ เพื่อยับยั้งการโจมตีอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชา ที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตแก่กำลังพลของฝ่ายไทยนะครับ สำหรับการโจมตีการปล่อยอาวุธจากอากาศยานนะครับเป็นการโจมตีที่ ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับ มุ่งหมายเฉพาะเป้าหมายทางทหารบริเวณแนวปะทะนะครับไม่กระทบต่อพลเรือนนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับฝ่ายไทยเองจำเป็นจะต้องเร่งสกัดอาวุธยิงสนับสนุน ของฝ่ายกัมพูชา นะครับที่กำลังคุกคามทั้งกำลังพลทหารนะครับหรือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะในการปะทะ ในครั้งที่ผ่านมาอาวุธดังกล่าวของกัมพูชานั้น เคยยิงเข้าไปใส่ในพื้นที่เป้าหมายทางพลเรือนของฝ่ายไทยทำให้ประชาชนและที่อยู่อาศัย มีความเสียหาย แล้วก็เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตไปแล้วเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมครับ
พื้นอ่าอาคาร คาสิโนที่ที่โจมตีนี่เราทางทางการข่าวเราเป็นที่ตั้งของอาวุธชนิดใดของกัมพูชาบ้างไหม
เป็นที่บังคับการแล้วก็เป็นที่ จุด บังคับบัญชาเกี่ยวกับเป็น บังคับโดรนเป็นที่ตั้งของ อากาศยานไร้คนขับเป็นศูนย์ควบคุมการใช้อากาศยานไร้คนขับ
โดรนคามิคาเซ่อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะที่เอามาโจมตี
ทุกอย่างเลยครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับ
ตัวตัวตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุด เท่าไหร่ครับเห็นว่ามีเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ในเบื้องต้นเนี่ยขอขอยืนยันไว้ไว้เพียงหนึ่งรายก่อนนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ไม่เป็นทางการเหมือนจะมีอีกหนึ่งรายแต่ว่าผมเองยังไม่ได้รับรายละเอียดที่เป็นทางการอาจจะต้องรอถ้ามีข้อมูลหรือรายละเอียดที่ที่เพิ่มเติม ก็จะสื่อสารให้ทราบในลำดับต่อไปครับ
บาดเจ็บกี่นายครับ บาดเจ็บกี่นาย
บาดเจ็บขณะนี้เนี่ยจากสี่รู้สึกเพิ่มเป็นเจ็ดครับ
เบื้องต้นนี้
เจ็ดหรือหรือแปดใช่ไหมครับครับ
เบื้องต้นนี้จะมีการขยายแนวไปถึงกองทัพภาคที่หนึ่ง
ขณะนี้เป็นการตอบโต้ตามการเผชิญเหตุของสถานการณ์นะครับขณะนี้มีข้อมูล ตามที่ได้รายงานไปให้ทราบเท่านั้นครับ
ทางผบทบได้สั่งกำชับอะไรเป็นพิเศษ
คือ ต้องต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์ของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตลอดห่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ไม่น่าที่จะอยู่ในขั้นไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยให้หน่วยนั้นมีความเตรียมพร้อมถึงแม้จะไม่มีการใช้อาวุธถึงแม้จะไม่มีการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับแต่ว่าก็ได้มีการเตรียมการ นะในเรื่องหลักๆก็คือเตรียมการในเรื่องทางยุทธวิธีนะที่จะตอบโต้ สิ่งที่ภัยคุกคามที่กัมพูชาทำโดยเฉพาะเรื่องการใช้อาวุธสองก็คือเป็นห่วงในเรื่องการบาดเจ็บและสูญเสียของกำลังพลฝ่ายไทย แล้วก็ให้คำนึงสูงสุดกับ การที่จะส่งผลกระทบ ต่อการบาดเจ็บและสูญเสียพี่น้องประชาชนนะครับจึงเป็นที่มาของ ให้ความสำคัญกับการที่จะต้อง เป้าหมายที่สำคัญสูงสุดคือต้องทำลายระบบอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชา เพราะสิ่งนั้นไม่เพียงแต่กระทบต่อ กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ของทหารเท่านั้นแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะกระทบต่อพี่น้องประชาชน ของของไทยครับ
เรื่องการป้องกันสถานที่สำคัญสำคัญเช่นสนามบิน
โรงพยาบาล
คลังอาวุธอะไรของเราโรงพยาบาลอันนี้ไม่มีความพร้อม
เตรียมการไว้ครับครับผม
เครื่องมือเครื่องมือแอนตี้โดรนนี่คือยังสามารถใช้การสกัดกั้นตรงนี้ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานที่สำคัญ สถานที่สำคัญจริงๆนะในทางทหาร ครับมีการเตรียมการอยู่ในระบบอยู่ในระบบ ของปกติของราชการอยู่แล้วครับ
คนป่วยในโรงพยาบาลนี้ก็คืออพยพออกไปหมดแล้วใช่ไหม
ผมยังไม่ได้ตามไปการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อมูลในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยเดี๋ยวทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือการปฏิบัติในเรื่องของศูนย์อพยพเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆให้ข้อมูลไปเป็นระยะระยะครับ
สถานการณ์ตอนนี้คือกลับไปเป็นเหมือนวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ตอบยากครับนะครับแต่ว่ายืนยันว่าการใช้กำลังของ ของฝ่ายไทยนั้นยังเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะครับเป็นไปตามเผชิญเหตุนะครับก็อยู่ ยังอยู่ในกรอบแล้วก็กติกาที่เป็นสากลนะครับการตอบโต้ก็เป็นไปตามเหตุตามผลอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
ตอนนี้มีการประเมินว่าจำเป็นต้องแบบอพยพเพิ่มหรือว่ายังไงบ้าง
ยังขณะนี้ในในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยยังนะครับเพราะว่าแผนของเอ่อของหน่วยทหารเนี่ยกับกับฝ่ายปกครองเนี่ยได้จริงๆได้ทำมาอย่างสมบูรณ์แล้วก่อนหน้านี้นะครับวันนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาช่วงเย็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ถือว่าสามารถอพยพได้ได้ เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ภายในเวลาที่ที่ ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็ก็ ความข้อกังวลในเรื่องนั้นเนี่ยจะน้อยกว่าคราวที่แล้วครับ
ตอนตอนนี้ที่กัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับคุมทิศทางไม่ได้จะรับมือยังไงเพราะว่าอาจจะสร้างความสูญเสียกับประชาชน
ก็ขณะนี้ถ้าในเชิงรุกก็คือเราก็ต้อง ทำลายที่ตั้งยิงเหล่านั้นให้ได้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นเป็นมาตรการเชิงรุกสำหรับมาตรการเชิงรับเราใช้วิธีการอพยพก็คือเอ่อพยายามที่จะ ทำให้ผลกระทบที่เกิดจากการใช้อาวุธนั้นไม่เกิดกับการบาดเจ็บและสูญเสีย พี่น้องประชาชนครับ
เมื่อช่วงเช้าที่โดนไปลูกนึงนี่ได้รับความรายงานเรื่องความเสียหายยัง
ได้รับความเสียหายเบื้องต้นก็คือไม่มีไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการบาดเจ็บและและสูญเสียของพี่น้องประชาชน
โดน โดนโดนบ้านเรือนหรืออะไร บ้างไหมคะ
เบื้องต้นรู้สึกเป็นน่าจะเป็นพื้นที่
โว้
พื้นที่ทางด้านการเกษตรนะครับ ผมแต่ว่า ต้องต้องติดตามเป็นระยะระยะเพราะว่า ไม่ทราบว่าล่าสุดนั้นมีการใช้อาวุธประเภทประเภทจรวดนั้น ในกี่จุดกี่พื้นที่นะครับแต่ที่ได้รับรายงานมาที่แจ้งกับสื่อมวลชนไปเนี่ยน่าจะเป็นยังเป็นจุดเดียวอยู่ครับ
ประเมินเรื่องของความเสี่ยงความปลอดภัยของสนามบินยังไงคะเพราะว่าทางการท่ายังมีการเปิดบริการตามปกติ
คือ โดยจริงๆหลักการใช้อาวุธเนี่ยมันจะต้องจำกัดขอบเขตอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าออกมานอกขอบเขตพื้นที่ชายแดนเนี่ย สังคมโลกเองน่าจะยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับเพราะนั้นส่วนใหญ่ในพื้นที่สนามบินนั้นนะค่อนข้างมีความห่างไกลกับ กับ กับพื้นที่การรบไกลมากไกลพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระบบ มาตรการทางทหารเนี่ยก็ไม่ได้ประมาทนะครับก็มีมาตรการที่จะที่จะดูแลหรือป้องกันอยู่แล้วครับ นะขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวค่อยนัดกันใหม่เนาะขอโทษด้วยที่อาจจะฉุกละหุกไปนิดนึงครับผม
เราพร้อมตั้งแต่เช้าเลย
ก็เป็นโฆษกกองทัพบกนะครับพลตรีวินไทยสุวารีนะครับแถลงความคืบหน้าแล้วก็สรุปสถานการณ์ในเบื้องต้นนะครับ